อ่ะกราบสวัสดี ทุกท่านนะที่รับชมช่อง ช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะฮะ จังหวัดสกลนครนะ ยินดีให้คำปรึกษาแล้ว บริการซ่อมรถยุโรปทุกรุ่นนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอด ปั๊มติ๊ก BMW E36 318i นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรยากนะฮะแต่ก็ไม่ง่ายแต่ว่าต้องมีเทคนิค รายละเอียดเล็กน้อย ขอให้ท่านติดตาม ดูวิธีการถอดประกอบไปกับผมแล้วกันนะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดเบาะก่อนนะ แล้วก็เปิดมามันจะมีฝาดำๆที่เบาะหลังคนขับนะฮะ ถอด อาการของมันก็คือเร่งไม่ขึ้นนะฮะเร่งไม่ขึ้น เร่งแล้ววอด แต่อันนี้มันยังไม่ถึงขั้นว่าดับนะฮะ มันไม่มีกำลัง เปิดฝามานะฮะมันจะมีปลั๊กเราก็ดึงฝาปลั๊กมันขึ้น หน้าตามันก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ต้องถอดท่อน้ำมันออกก่อน เครื่องมือที่ใช้ก็หาซื้อได้ตาม อะไรเครื่องมือตามร้านเครื่องมือทั่วไปนะฮะ ได้หมดฮะ จริงมันจะมีเป็นรุ่นของมันแต่เรา ส่วนมากก็ใช้ซื้อแบบ รวมๆนะ ใช้ได้หลายรุ่น บวกกับในการใช้เครื่องมือก็ต้องมีทักษะ นะ ในการที่เราจะถอดมันด้วย จริงมันเป็นสีฟ้านะฮะฝาสีฟ้ารุ่นนี้ แต่ว่า ลูกค้าท่านนำมาเองนะฮะท่านก็เอาสีขาวมา แต่ผมจะใส่ลองเพื่อลองดูว่าหายไหมอาการนี้นะฮะ ก็ยกขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ โอ้สภาพ ดูไม่ได้เลย เห็นไหมฮะ ฟองก็ขาดแล้ว มันจะมีสองสีนะฮะ สีขาวสีฟ้า แต่หน้าตามันก็คล้ายกันนะ อาจจะต่างที่แรงดัน ตำแหน่งลูกลอยก็เหมือนกัน จริงๆแล้วผมจะ standard นะจะใส่ตรงรุ่นนะอันนี้เขานำมาเองนะเป็นมือสอง เขาจัดให้ฮะไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> ต้องลองก่อนเพราะว่า ของพวกนี้ไม่ลองไม่รู้นะฮะ จริงผมมีตัววัดแรงดันนะฮะผมก็วัด แรงดันมันไม่ถึงนะฮะมันต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กก่อนเบื้องต้น ทุกอย่างเราต้องมีการเช็คนะฮะเช็คตรวจสอบวิเคราะห์นะ ไม่นึกอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะไม่ใช่ฮะ ตอนประกอบก็ ย้อนตอนถอดนะฮะ อันไหนถอดก่อนก็ใส่ทีหลังนะฮะ ถอดก่อนไปใส่ก่อนไม่ได้นะ หมุนเข้าไปฮะ ตึงมือพอครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่ายางมันจะขาด ยางรองฝาปั๊มติ๊กมันจะขาด ตัวนี้ อยู่แล้ว ใส่ท่อน้ำมันเข้าไปฮะท่อน้ำมัน อันนี้ตึงมือนะฮะ มือพอประมาณฮะเดี๋ยวท่อจะขาดอีกเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนท่อมันเพราะว่าท่อนี้มันเป็นท่อ เมนยาวมีพลาสติกด้วย ราคาก็ค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึง แต่ถ้าสภาพมันใช้ได้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม ปลั๊ก BM นี่มันก็แปลกนะฮะมันชอบหลุดเห็นไหมฮะ เปลือยแล้วจะขั้วไง จริงมันจะมี เป็นซิลิโคนยางนะแต่มันเสื่อมสภาพมันก็หายหมด เราก็พยายามใส่ให้แน่นนะ ดึงมือออกมาก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเราไปลองติดเครื่องดูนะฮะ ว่ามันจะเร่งได้ไหม อ้าว อะไรวะแบตหมดอีก เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผม ติดเครื่องได้แล้วผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะฮะ สงสัยไฟรั่วคันนี้ จอดคืนเดียว นี่คือปัญหาของช่างนะฮะ ทุกคนต้องแก้ไขไปนะฮะสถานการณ์จริงกับ บางครั้งมันบอกกันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ EP หน้านะฮะโอเคครับ